สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ดิฉันนางสาวปุณวราโสไกร ครูกศน.อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้รายภาคเรียนกันนะคะสำหรับหน่วยเรือนจำค่ะ ทั้งสามระดับเลยนะคะ ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายกันก่อนนะคะ ว่าแผนการจัดการเรียนรู้มีความหมายว่าอย่างไร แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ คือแนวการจัดการเรียนของครูนะคะ ภายใต้กรอบเนื้อหาสาระที่ต้องการให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้กำหนดจุดประสงค์ วิธีการดำเนินการ หรือกิจกรรมให้ผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์ สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และวิธีวัดผลประเมินผลที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ การเรียนรู้เป็นเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนของครูในทุกระดับชั้น เปรียบเสมือนแผนที่นำทางที่ช่วยให้ครูสามารถดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนได้เหมาะสมตรงตามเป้าหมายและมีประสิทธิภาพค่ะ ลักษณะของการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ มีความละเอียดชัดเจน ครบถ้วน ครอบคลุม ทุกองค์ประกอบของการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยสามารถตอบคำถามได้ว่าสอนอะไร มีจุดประสงค์อย่างไร โดยวิธีไหนและวัดผลอย่างไร เช่นไร แผนการจัดการเรียนรู้ควรเกิดจากการสร้างสรรค์ การคิดค้นขึ้นมา โดยตัวครูผู้สอนเอง และคำนึงความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญ ควบคู่กับสิ่งที่ผู้เรียนต้องเรียนตามหลักสูตรที่สำคัญที่สุดคือ แผนการจัดการเรียนรู้นั้นจะต้องสามารถนำไปปฏิบัติจริง ส่วนประกอบต่างๆของแผนการจัดการเรียนรู้ต้องมีความเชื่อมโยงและสอดคล้องสัมพันธ์กัน ซึ่งในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้จำเป็นต้องมีการจัดตารางวิเคราะห์หลักสูตรก่อน เพื่อกำหนดมาตรฐานและตัวชี้วัดที่เราต้องการวัดในหน่วยการเรียนรู้นั้นๆ จากนั้นก็นำมาตรฐานและตัวชี้วัดที่ได้ไปกำหนดเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ รวมถึงนำจุดประสงค์การเรียนรู้ระบุในการประเมินผล มีการใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน โดยมีการบูรณาการความคิด ทักษะกระบวนการ และการปฏิบัติเพื่อมุ่งให้ผู้เรียนมีองค์ความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้นั้น ต้องแยกเป็นขั้นนำ ขั้นสอน และขั้นสรุป เพื่อให้เห็นกระบวนการที่ชัดเจน และควรจะต้องออกแบบให้ผู้อื่นสามารถใช้แทนตัวเราได้ มีการเลือกใช้สื่อนวัตกรรม รวมถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่หลากหลาย ตามรูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ได้วางไว้ มีการวัดผลและประเมินผลที่ชัดเจน สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ซึ่งควรมีการจัดทำเครื่องมือในการวัด และระบุเกณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผู้เรียนตามหลักสูตร มีการบันทึกหลังการสอนโดยระบุผลของการจัดการเรียนรู้ อุปสรรคและข้อเสนอแนะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ดีในการออกแบบแผนการสอนในครั้งต่อไป มีองค์ประกอบสำคัญครบถ้วน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นที่ผู้เรียนอาศัย มีความสมบูรณ์ถูกต้อง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน ต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็คือการวิเคราะห์ความง่าย ยาก ยากมากของเนื้อหา จากคำอธิบายรายวิชาแต่ละวิชานะคะ ง่ายก็ให้ผู้เรียนไปทำกรตหรือการเรียนรู้ต่อเนื่องนะคะ ยากก็นำมาพบกลุ่ม ถ้ายากมากก็สอนเสริม นำเนื้อหาที่ยากจากวิชาต่างๆ ที่ทำการวิเคราะห์มาจัดทำแผนการเรียนรู้ รายภาคเรียนนะคะจำนวน สิบแปด ครั้ง โดยจะมีการหาค่าเฉลี่ยจากจำนวนหน่วยกิตนะคะ ของแต่ละวิชานั้นๆ มาแบ่งเป็นจำนวนครั้งให้ครบตามปฏิทินการเรียนรู้ เช่น วิชาภาษาไทยมี ห้า หน่วยกิต ก็จะแบ่งจำนวนครั้งมากกว่าวิชาอื่นๆค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรายวิชาที่ลงทะเบียนของเรือนจำนะคะ ระดับแรกคือระดับประถมศึกษานะคะ รายวิชาภาษาไทยนะคะจำนวน สาม หน่วยกิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ รายวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพจำนวน สอง หน่วยกิต แปดสิบ ชั่วโมง รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน หนึ่ง หน่วยกิต สี่สิบ ชั่วโมง รายวิชาวิทยาศาสตร์จำนวน สาม หน่วยกิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ต่อไประดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ รายวิชาภาษาไทยจำนวน สี่ หน่วยกิต หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมง รายวิชาช่องทางการพัฒนาอาชีพจำนวน สอง หน่วยกิต แปดสิบ ชั่วโมง รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน หนึ่ง หน่วยกิต สี่สิบ ชั่วโมง รายวิชาวิทยาศาสตร์จำนวน สี่ หน่วยกิต หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมง ระดับสุดท้ายนะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รายวิชาภาษาไทยจำนวน ห้า หน่วยกิต สองร้อย ชั่วโมง รายวิชาช่องทางการขยายอาชีพจำนวน สอง หน่วยกิต แปดสิบ ชั่วโมง รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน หนึ่ง หน่วยกิต สี่สิบ ชั่วโมง รายวิชาระบบวิเวศจำนวน สาม หน่วยกิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง รายวิชากัญชาและกัญชงศึกษาเพื่อใช้เป็นยาอย่างชาญฉลาดจำนวน สาม หน่วยกิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง รายวิชาวิทยาศาสตร์จำนวน ห้า หน่วยกิตจำนวน สองร้อย ชั่วโมง ต่อไปนะคะเป็นปฏิทินนะคะ การจัดการเรียนรู้รายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ของกศน.อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ ระดับประถมศึกษาของเรือนจำนะคะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ถึงครั้งที่เจ็ดนะคะ จะเป็นรายวิชาภาษาไทยนะคะ ครั้งที่แปดนะคะ ครั้งที่แปด ครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบนะคะ จะเป็นรายวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพนะคะ ครั้งที่สิบเอ็ด จะเป็นวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ครั้งที่สิบสอง ถึงครั้งที่สิบแปดนะคะ จะเป็นรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ครั้งที่สิบเก้า คือสอบปลายภาคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ถึงครั้งที่เจ็ดนะคะ จะเป็นรายวิชาภาษาไทยนะคะ ครั้งที่แปด ถึงครั้งที่สิบนะคะ จะเป็นวิชาช่องทางการพัฒนาอาชีพ ครั้งที่สิบเอ็ด จะเป็นวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ครั้งที่สิบสอง ถึงครั้งที่สิบแปด จะเป็นรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ครั้งที่สิบเก้า ก็จะเป็นสอบปลายภาค ต่อไปนะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ถึงครั้งที่ห้านะคะ จะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ครั้งที่หกนะคะ กับครั้งที่เจ็ด จะเป็นวิชาช่องทางการขยายอาชีพ ครั้งที่แปด จะเป็นวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบ จะเป็นวิชาระบบนิเวศนะคะ ครั้งที่สิบเอ็ด สิบสอง จะเป็นวิชากัญชาและกัญชงศึกษาเพื่อใช้เป็นยาอย่างชาญฉลาด ครั้งที่สิบสาม ถึงครั้งที่สิบแปด จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ ครั้งที่สิบเก้า คือการสอบปลายภาคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูองค์ประกอบของการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้กันนะคะ อันแรกนะคะก็คือหัวเรื่องคือส่วนที่ต้องกำหนดนะคะ คือ คือชื่อของเรื่องหรือหน่วยการเรียนรู้ขั้นที่สอนและเวลาที่สอนค่ะ สาระสำคัญคือมโนทัศน์หลัก หรือความคิดรวบยอดของการจัดการเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆ ซึ่งกำหนดเป็นภาพกว้างให้เห็นเชื่อมโยงข้อมูลของสิ่งที่จะสอนนะคะ มาตรฐานและตัวชี้วัดคือคุณลักษณะสำคัญของผู้เรียนที่กำหนดไว้ในหลักสูตร โดยในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้จะหยิบยกมาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหา และคาดว่าจะเกิดกับผู้เรียนนะคะ ซึ่งการที่ลักษณะของผู้เรียนเป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดนี้จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตรแกนกลาง และส่วนที่เพิ่มเติมให้หลักสูตรของสถานศึกษาค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้คือเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดกับตัวผู้เรียน หลังจากที่เราได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามแผนที่ได้วางไว้แล้ว โดยในการกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้นั้นจะต้องเกิดจากการวิเคราะห์มาตรฐานและตัวและตัวชี้วัดตามวิเคราะห์หลักสูตร สาระการเรียนรู้คือเนื้อเรื่อง หรือองค์ความรู้ทักษะกระบวนการการเรียนรู้ที่ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้ในรายวิชานั้นๆ กระบวนการการเรียนรู้คือการระบุกิจกรรมการเรียนรู้ที่จะจัดขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้โดยแบ่งเป็นขั้นนำสู่บทเรียน ขั้นสอน และขั้นสรุป สื่ออุปกรณ์แหล่งการเรียนรู้คือเครื่องมือในการส่งเสริม การเรียนรู้ที่ใช้ตามกำหนดในกิจกรรมการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลคือการประเมินผลผู้เรียนตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ซึ่งควรระบุเครื่องมือวัดและเกณฑ์การให้คะแนน ซึ่งสามารถศึกษาได้จากคู่มือหลักสูตร บันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้คือการบันทึกของครูผู้สอนจากสิ่งที่พบในการนำแผนจัดการเรียนรู้มาใช้ โดยแบ่งเป็นผลการจัดการเรียนรู้ ปัญหา และอุปสรรค และข้อเสนอแนะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ รายวิชาช่องทางการขยายอาชีพ ซึ่งเรียนสองครั้งนะคะ จะยกมาคือเป็นของระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ มาตรฐานที่ สามจุดหนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจและเจตคติที่ดีในงานอาชีพ มองเห็นช่องทางและการตัดสินใจประกอบอาชีพ ได้ตามความต้องการและศักยภาพของตนนะคะ เรามาดูกันนะคะ หัวหัวแรกก็คือรายวิชาหัวเรื่องนะคะ เราจะใส่ว่าเป็นช่องทางการขยายอาชีพ เรื่องที่เราจะให้นักศึกษาเรียนนะคะ ก็คือเรื่องการการงานอาชีพนะคะ แล้วก็เป็นตัวชี้วัด เนื้อหา การจัดกระบวนการเรียนรู้สื่อ และแหล่งเรียนรู้ แล้วก็วัดการวัดประเมินผลนะคะ ตัวชี้วัดก็คือ อธิบายความหมายความสำคัญและความจำเป็นในการขยายอาชีพ นะเนื้อหาก็คือความสำคัญและความจำเป็นในการขยายอาชีพนะคะการจัดกระบวนการเรียนรู้ขั้นแรกก็คือขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่างความสำคัญ ความจำเป็นในการขยายอาชีพ สอง การทำแบบทดสอบก่อนหลังเรียนคือ pre-test post-test นะคะต่อไปเป็นขั้นจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ก็ให้นักศึกษานะคะ ศึกษาในช่อง YouTube ของกศน.อำเภอเมืองมีใบความรู้ให้นักศึกษานะคะแล้วคุณครูก็มอบหมายให้นักศึกษาทำงานกลุ่มนะคะ ต่อไปสื่อที่เราใช้นะคะก็จะมีใบงานใบความรู้สื่อแบบเรียนนะคะช่อง YouTube ของกศน.อำเภอเมืองนะคะแล้วก็แบบทดสอบออนไลน์ Google Form ในแอปของ เอ็มชนนะคะแล้วก็อินเทอร์เน็ตค่ะ การวัดผลประเมินผลก็มีการสังเกตซักถามมีส่วนร่วมผลงานที่นำเสนอใบงานนะคะ รวมทั้งแบบสอบแบบทดสอบออนไลน์หรือเป็นรายงานค่ะ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะเป็น รายวิชาช่องทางการขยายอาชีพที่เรายกตัวอย่างนะคะต่อไปเป็นขั้นสรุปนะคะก็คือครูเติมเต็มเกี่ยวกับความรู้นะคะ แล้วก็ครูก็ให้ความรู้สรุปเนื้อหา รายวิชานั้นๆให้นักศึกษาทำและสุดท้ายก็ให้ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะแล้วก็มอบหมายงานในทำให้ทำในกลตหรือทำเป็นใบงานส่งใน Google Classroom หรือไม่ ในแอป เอ็ม ชนนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่ครั้งที่เจ็ดนะคะเป็นสองครั้งของช่องทางการขยายอาชีพจะเป็นเนื้อหาคือเรื่องช่องทางการขยายอาชีพนะคะก็จะเป็น รายวิชา ช่องทางการขยายอาชีพมีตัวชี้วัดคืออธิบายความจำเป็นในการมองเห็นช่องทางในการขยายอาชีพได้อย่างเหมาะสมกับตนเองเนื้อหาก็จะเป็นความจำเป็นในการมองเห็นช่องทางการประกอบอาชีพ การจัดกระบวนการเรียนรู้ก็จะมีขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะหนึ่งก็คือครูทบทวนเรื่องช่องทางขยายอาชีพสองการทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ แล้วก็พอมาถึงขั้นที่สองก็คือขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนศึกษาเนื้อหาใน YouTube ของช่องกศน.อำเภอเมืองชลบุรีนะคะมีใบความรู้มีสื่อแบบเรียนแล้วก็ให้แบ่งกลุ่มกันทำกิจกรรมนะคะสื่อของเราก็จะเป็นใบงานใบความรู้สื่อแบบเรียนแล้วก็ช่อง YouTube ของกศน.อำเภอเมืองแบบทดสอบออนไลน์ Google Form นะคะ การวัดผลประเมินผลก็สังเกตซักถามมีส่วนร่วมนะคะ ต่อไปถึงขั้นสรุปนะคะครูก็เพิ่มเติมองค์ประกอบความรู้เกี่ยวกับวิชาช่องทางการขยายอาชีพเรื่องการตัดสินใจในการเลือกขยายอาชีพนะคะคุณครูก็ให้ผู้เรียนสรุปแล้วก็ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะทำใบงานส่งใน Google Classroom แล้วก็เข้าไปในแอป เอ็ม ชนนะคะ สรุปได้ว่าหลักในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้เขียนจะต้องวางแผนล่วงหน้าก่อนนะคะ ว่าจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยศึกษาเนื้อหาที่จะเขียนให้ละเอียด และทำตามลำดับขั้นตอน แบ่งหน่วยเนื้อหาย่อย แบ่งเวลาที่ใช้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกหัวข้อ ให้มีความสอดคล้องกัน ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย รวมทั้งแผนการจัดการเรียนรู้นั้นต้องมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ